โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจอกันอีกแล้วเนาะในช่วง 3 เดือนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องโดด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับ จะได้ไม่พลาด Content เนาะที่จะตามออกมาจากช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ช่วงนี้ก็จะเหลือดวงรายไตรมาสอย่างเดียวเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าก็ติดภารกิจแล้วครับ จากที่ทุกท่านทราบว่ามีเรียนมีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เจอทุกท่านบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่างที่บอกด้วยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาก็อาจจะ ลืมบางช่วงบางตอนไปบ้างก็ขออภัยนะครับ แต่ว่าไพ่นี่ก็คือสับสดหมดเลยนะครับ อัดก็อัดสดเลยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ออกมานอกสถานที่นิดนึงนะครับ ในช่วงสงกรานต์เนาะนะครับ แต่ถามว่าก็ อัปเดตดวงให้กับทุกท่านนะครับ ในช่วงรายไตรมาสนะครับ 3 เดือน หลังจากที่เราอัปเดตดวงรายปีไปให้ทุกท่านแล้วนะครับ เริ่มจากชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ใช้วงล้อสุ่มนะ ต้องบอกก่อนนะครับ ได้ของกรกฎเป็นอะไรไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ <coughs> สำหรับชาวกรกฎเนาะ ก็ต้องบอกว่าโดยรวมอะครับ มันเป็น หลายๆคนต้องบอกว่าเป็นช่วงแห่งการฟื้นตัวขนาดใหญ่ ย้ำว่าขนาดใหญ่ จ <laughs> ริงๆนะครับ ไพ่ สวยมากครับ ต้องบอกก่อนเลยไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยเนาะ มีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยว เปิดให้ดูทีละอันนะครับ โดเปิดไพ่10ใบนะครับ เพราะว่า จะได้ดูชัดๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับชาวกรกฎเนาะใบแรก Queen of Swords ขึ้นมานะครับ Page of Wands นะครับ เห็นไหม Page of Wands นะครับ Ace of Cups ขึ้นมานะครับ The Sun นะครับ The Strength นะครับ The Fool นะครับ Queen of Pentacles นะครับ Ten of Wands นะครับ Queen of Wands นะครับ และ the last one is the Judgment นะครับ ก็ต้องบอกว่าโดยรวมของชาวกรกฎนะครับ เป็นอะไรที่โดยมีความรู้สึกว่าดีขึ้นนะ ดีขึ้นในหลายๆคนก็ต้องบอกว่า 1 ก่อนหน้านี้อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยน ที่อยู่อาศัย มีการโยกย้ายที่อยู่ มีการโยกย้ายถิ่นฐานเกิดขึ้น ในบางท่านอาจจะด้วยไปด้วย 1 มีคนอาจจะเป็นการช่วงที่ก่อนหน้านี้เนาะ อาจจะเป็นปีที่แล้ว หรือเป็นช่วง 3 เดือนที่ก่อนหน้านี้นะครับ ในช่วงไตรมาสแรกของปีนั่นแหละนะครับ อาจจะมีการสอบแข่งขันอะไรเกิดขึ้น อาจจะได้รับมอบหมายอะไรบางอย่างให้ทำ นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นงานที่ค่อนข้าง challenge ตัวคุณมากพอสมควรนะครับ แต่บอกเลยว่าคุณเป็นค่อนข้างประสบความสำเร็จในช่วงต้นปี 2567 ที่ผ่านมานะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอย่างที่บอกว่าไพ่ใหญ่เกือบทั้งนั้นเลยนะครับโดยรวมค่อนข้างดีบางคนน่ะอย่างที่บอกว่าโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางการติดต่อเจรจามากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้จะบุกเบิกจะขยับขยายกิจการอะไรทำได้เลยนะครับในช่วงถือว่าเปิดศักราชได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับต้องบอกแบบนี้ที สำหรับในทางโหราศาสตร์เนาะก็ต้องบอกว่าดาวใหญ่จะย้ายในช่วงสิ้นเดือนเมษายนนะครับในช่วงที่โดอัดก็จะเป็นช่วงกลางเดือนเนาะนะครับ ก็คิดว่า 30 เมษายนเนี่ยหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะครับซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน อริก็จริงนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนของ ลมะลาภะ ลมะลาภะวินา น่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ขอโทษทีดาวสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนอรินะครับเพราะฉะนั้นการได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก่อนเลยนะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวเนาะอย่างแรกก่อนเลยยิ่งสูงยิ่งหนาวและบางทีจะมีศัตรูใหม่เกิดขึ้นด้วยในที่ทำงานอาจจะเป็นหนึ่งได้งานที่อย่างที่บอกว่ามีความ challenge อาจจะไม่เคยเจออะไรมาก่อนแล้วคุณก็ต้องบุกต้องลุยต้องเหนื่อยกันก่อนนะครับแต่ถามว่าโดยมีความรู้สึกว่าถ้าชาวกรกฎเข้าหาผู้ใหญ่เป็น สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือผู้ใหญ่ค่อนข้างสนับสนุนคุณนะครับเพราะว่าขึ้นไพ่ผู้ใหญ่มาด้วยเหมือนกัน นะครับแล้วอย่างที่บอกว่าผลประกอบการดีมากในช่วง3 เดือน นะครับ ก่อนหน้านี้หลายๆคนของชาวกรกฎเนาะ Queen of Pentacles บอกว่าเหมือนกับว่าคุณมีพยายามในเรื่องของการเก็บตังค์ค่อนข้างมากนะครับบางคนสามารถเก็บตังค์ได้เป็นกอบเป็นกำเลยแหละต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าเก็บตังค์ได้ดีเก็บตังค์ได้ดีนะครับ แต่ในช่วง เมษานี้นะครับต่อให้บอกว่าหยุดช่วงสงกรานต์ใดๆก็ตามงานหนักนะครับงานเหนื่อยจริงๆไม่มีงานไหนไม่หนักไม่เหนื่อยครับ นะครับ แต่เชื่อเถอะผลประกอบการดีจริงๆนะครับเพราะว่าในช่วงพฤษภาโดยเฉพาะคุณจะเห็นได้ชัดบางคนน่ะถ้าแผนในเรื่องของบ้าน ใหม่รถใหม่มีโอกาสได้ทำนะครับหรือมีโอกาสได้ซื้อได้ขยับขยายจริงๆโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสที่2พ้นไปก็คือมิถุนาไปแล้วอะเนาะนะครับ <coughs> ทีนี้มาดูเรื่องงานบ้างเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ Three of Pentacles ขึ้นมานะครับ The Empress ว่า อย่างที่บอกครับผู้ใหญ่บางคนก็ค่อนข้างตึงกับคุณเนาะแต่ถามว่า เขาอยากให้คุณได้ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับในสายงานที่คุณทำนะครับบางคนทำงานเกี่ยวกับ งานที่ต้องโอ้ มี The Hierophant ด้วย อย่างที่บอกว่าค่อนข้างผู้ใหญ่จริงๆผู้ใหญ่ support แต่อาจจะตึงบ้าง ตึงด้วยบุคลิกแต่โดยเนื้องานจริงๆอ่ะเขาต้องการ support คุณเต็มที่ หรือถ้าคุณเขาขอความช่วยเหลือคิดว่าเขาช่วยจริงๆนะครับ แล้วบางคนนะงานที่เกี่ยวกับ กฎหมาย แนวนิติรัฐนิติธรรมนะครับ งานเกี่ยวกับกสิกรรม งานเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ งานที่ต้องใช้หน้าตา งานที่เป็นในเรื่องของชื่อเสียงอะไรเงี้ยที่เน้นในเรื่องของการใช้บุคลิกภาพตัวเองอะในการ present ออกมานะครับ ค่อนข้างดีความสวยความงามอะไรเงี้ยได้หมดเลย หรือทำงานที่เกี่ยวกับ ดูแลผู้คนงาน service งานอะไรเงี้ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ งานดีมากครับ มีการติดต่อเจรจา partner ใหม่ๆ connection ใหม่ๆ ได้หมดนะครับ การเงินบ้างเนาะ Nine of Pentacles ขึ้นมา Ace of Wands นะครับ บางคนเหมือนอยากจะลงทุนขยับขยายอะไรสักอย่างหนึ่งแต่อย่าลืมว่าอ้ออย่างที่บอกว่านึกขึ้นได้ พอดีว่าอย่างที่บอกว่ามีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถใช่ไหมครับ คุณคิดว่าน่าจะมีคิดว่าน่าจะเป็นการบุกเบิกตรงนี้แหละนะครับ คุณน่าจะได้ใช้เงินก้อนตรงนี้แน่ๆทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือบุกเบิกทำลงทุนธุรกิจอะไรของคุณเองนะครับ สักอย่างหนึ่งนะครับ ได้ทำแน่ๆครับ บางคนอาจจะมีการทำมากกว่า2 job บางคนอาจจะมีการขยับขยายตัวเองมากกว่า2 job คือมีงานหลักอยู่แล้ว แล้วก็อยากทำงานเสริม ซึ่งถามว่ารายได้ income ที่จะเข้ามามีมากกว่า 2 ทางครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคืออาจจะมีเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงยังมีอยู่ <laughs> นะครับ ขึ้นมานะครับในช่วง 3 เดือนนี้เนาะ ความรักนะครับ ความรักอาจจะดูโดยรวมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำแยกเดี๋ยวอาจจะทำใน part ถัดไปนะครับ แต่ขอดวงรายไตรมาสของทั้ง3รายไตรมาสของทั้ง 12 ราศีให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวความรักเดี๋ยวว่ากัน นะครับ The Chariot นะครับ ขอรวบในไพ่เซตเดียวเลยนะ Nine of Pentacles นะครับ Four of Wands นะครับ The Devil สำหรับ คนโสดก่อนเนาะ คนโสดช่วงนี้งานเงินคุณกำลังขึ้นนะครับ ต้องบอกก่อนเลย อาจจะต้องพัก ในเรื่องความรักไปยาวๆสำหรับคนโสดนะสำหรับคนโสดนี่ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องพักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ยาวๆ แต่ถ้าใครไม่ได้มายกับการที่อาจจะพูดตรงๆเนาะในยุคแบบนี้ Friend with Benefit One Night Stand นะครับ ก็ต้องบอกว่า ก็ save ความรู้สึกตัวเองดีๆนะครับ เพราะมีโอกาสเกิดขึ้นสูงนะครับ ระวังเรื่องการที่พูดตรงๆมีคนที่มี something มาแล้วเข้ามาจีบ หรือคนที่มีในแง่ดีคืออาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว หรือผิดหวังจากเรื่องความรักมาค่อนข้างแรงอะไรเงี้ย อาจจะต้องการคุณไปฮีลใจเขาสักนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ดูความ เขาเรียกว่าอะไร ดู ดูท่าทีดีๆแล้วกัน ดูท่าทีดีๆแล้วกันว่าจะเข้าไปในช่วงไหนจังหวะไหนอย่างไรได้บ้างนะครับ สำหรับคนมีคู่หรือคนที่กำลังคุยกันอยู่ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ช่วงนี้ ถ้าอาจจะมีการเดินในแง่ดีก่อนนะ คืออาจจะเป็นการที่อยู่ห่างกัน แต่ก็ยังติดต่อกันอยู่ อาจจะเป็นการคุยผ่านช่องทางสื่อสารกันบ่อยๆนะครับ ระวังเรื่องคำพูดนิดนึงนะครับ ระวังเรื่องคำพูด การมีปากเสียง นะครับ หรือแม้กระทั่งว่า ถ้าเกิดมีเขาเรียกว่าอะไร ถ้ามีความลับต่อกัน มันจะถูกเปิดเผย ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้อีกฝั่งหนึ่งอาจจะห่างยาว ในอีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นการที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะมีการทำอะไรที่ไม่ได้บอกคนรัก แล้วว่ามันทำให้รู้สึกว่าเรื่องสำคัญขนาดนี้ทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ในแง่ worst case เลยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามาได้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ นะครับ นอกนั้นมีอะไรเป็นพิเศษไหม ไม่น่ามี สุขภาพนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ สุขภาพนะครับ Nine of Swords ขึ้นมา ระวังเรื่องความเครียดสะสมนิดนึงนะครับ อาจจะด้วยการที่เรา overload ในจากการทำงานเนาะ อาจจะต้องพักบ้างนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายบ้างนิดนึงนะครับ อาจจะต้อง มีซีเป็นซิดไขมันหรือเป็นสิวเป็นอะไรเงี้ยนะครับ ท้องผูก ทานน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรนะครับ ทานน้ำน้อยไปหน่อย นะครับ แล้วก็ ระวังเรื่อง ทำอะไรรวดเร็วเกินไปอ่ะ มันก็มีสะดุดหกล้มมีอะไรกันบ้างเนาะ ระบบน้ำในร่างกายสำคัญมากนะครับ แล้วก็การ hang out เนาะ ช่วงสงกรานต์ก็เบาๆหน่อยๆนะครับ ไพ่ oracle นะครับ อยากบอกอะไรบ้าง4ใบนะครับ สำหรับชาวกรกฎเนาะ Maintain your life spirit อ่ะ อย่างแรกก่อนเลยสำหรับชาวกรกฎเนาะทำอะไรด้วยความ balance ตัวเองนิดนึงนะครับ เพราะด้วยความที่อาจจะด้วยช่วงนี้รู้ว่ากำลังกายกำลังใจคุณค่อนข้างดี แต่ด้วยความสุดโต่งของคุณบางทีคุณก็เผลอลืมอะไรที่เป็น สำคัญสำคัญที่เป็นไฮไลท์ชีวิตคุณไปนะครับ เพราะฉะนั้น โฟกัสให้ดีนะครับ จัดสมดุลให้ตัวเองนิดหนึ่งนะครับ แล้วจะดีสำหรับตัวคุณ ใบที่2นะครับ Be gentle with yourself หาเวลาพักผ่อนบ้างครับ <laughs> คืออาจจะด้วย หยุดที่ไม่ได้หยุดเนาะ <laughs> อาจจะด้วยหยุดที่ไม่ได้หยุดด้วยสำหรับชาวกรกฎเนาะ มันก็เลยขึ้นมาว่าอาจจะต้องพักผ่อนบ้างนะครับ มีเวลาให้กับตัวเอง มีเวลาให้กับ คนรอบตัวบ้างอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าบางคนมีในเรื่องของรักระยะทางเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องให้กำลังใจกันเยอะๆ แล้วก็ ดูแลความสัมพันธ์ดีๆ แต่สำหรับคนที่โสดหรือคนที่แบบทำงานอยู่แล้วเป็นประจำก็ต้องบอกว่าหรือในแง่ชีวิตส่วนตัวของชาวกรกฎจริงๆก็ต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าอยากให้คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวคุณเองด้วยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในช่วงที่ผ่านมา เพื่อที่ว่า เหมือนเราถอยออกมาก้าวหนึ่งอะเราจะได้เห็นอะไรที่เป็น กว้างๆของชีวิตมากขึ้น นะครับ มุมมองกว้างๆของชีวิตมากขึ้น หรือจุดไหนที่เราเผลอลืมไป นะครับ เราจะได้โฟกัสตรงนั้นมากขึ้น Potential Gateway เป็นไพ่ที่ต่อมาจากไพ่ใบเมื่อกี้เลยครับ ก็คือเหมือนกับว่า เหมือน consequence กันอะว่าถ้าเกิดว่าใบนี้คุณทำได้ดี ใบต่อมาก็จะดีตามด้วยนะครับ เมื่อคุณเหมือนคุณจะได้เลือกสิ่งใหม่ และอย่างที่บอกว่ามีการบุกเบิกอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ concern กับมันนิดนึงนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะเผลอลืมอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นจุดนี้ด้วยนะครับ อาจจะต้อง concern กับมันหน่อยๆนะครับ ว่าเราจะไปในทิศทางไหน way ไหน แล้วทำให้ดีนะครับ ไม่อยากให้โฟกัสอะไรเยอะนะเพราะเหมือนกับว่าบางคนก็มีโอกาสหลุดไปเหมือนกันในบางช่วงบางตอน นะครับ ใบสุดท้าย Make a Wish ครับ Make a Wish นี่ก็ต้องบอกว่า บางคนเนาะอาจจะด้วย คือโดเข้าใจนะ บางคนอาจจะไม่ได้มีการ support จากครอบครัวหรืออะไรมากมาย แต่ว่าคุณมีความสามารถนะครับ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะครับ เพราะว่าถึงที่สุดแล้วคุณก็จะอยู่ด้วยตัวคุณเองได้ครับ คุณไม่เดือดร้อนใครสำหรับชาวกรกฎโดยเฉพาะที่เป็นลูกดวงของโดเนาะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ เหมือนกับว่าอยู่มาได้ด้วยตัวเองตลอดอะไรเงี้ยไม่ได้พึ่งพาใครมากมายเท่าไหร่นะครับ แล้วหรือบางคนอ่ะอยู่เฉยๆก็มีคน support นึกภาพออกปะเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เราต้องทำคือพิสูจน์กับตัวเราเอง อย่างแรกก่อนเลยพิสูจน์กับตัวเราเองว่าเราทำได้ฉันทำได้ให้กำลังใจตัวเองด้วย ว่าเราทำได้เราทำไหว และพิสูจน์ให้กับคนอื่นที่เขา เชื่อมั่นในตัวคุณด้วยนะครับ ว่าคุณทำได้คุณทำไหวนะครับ ประมาณนี้เลย ขอบคุณมากนะครับ ชาวกรกฎครับ มีความสุขมากๆนะครับ โชคดีในช่วงสงกรานต์นะครับ แล้วก็ไตรมาสที่ 2 ของปีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับตัวด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กับตัวด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ